พี่น้องจ๋า ให้เบิ่งเห็ดตะไคจ้า เห็ดตะไคได้แกงพอถ้วยอยู่จ้าพี่น้องจ้า ไปหามาเช้านี่ โอ้ย คนหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย ย่างตำกันเต็มป่าอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไปได้ย่างเก็บฮอยตามหลังเขาแล้ว ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย พอได้แกงอยู่จักถ้วย นี่จ้า เห็ดตะไคจ้าพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้า หอมคักหอมแน่ เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดตะไคจ้า พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเป็น ได้เห็ดตะไคเห็ดแป้งพี่น้อง ก็พอได้แกงได้หยังอยู่พี่น้อง จักเป็นถ้วยอยู่เนาะ ก็ได้หน่อโจดหน่อหยังพร้อมอยู่ นั่งอยู่จั่งซี้ก็ได้กลิ่นหอมบักคักเลยเด้พี่น้อง แล้วก็สิได้เห็ดแป้ง เห็ดตะไค เห็ดข้าวหมากจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้า ก็คือเห็ด ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเด้อจ้า นี่เห็ด คนหาก็หลายพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี่ ขนาดอันนี้ไปสวยเด้อนี่จ้า ก็สิได้หลายอยู่ดอก กับอันเก็บมาเช้านี่แล้วเนาะ อยู่บ้านอีก ก็ประมาณ 10 กว่าดอก แล้วก็อันนี้อีกพี่น้อง ก็ส่ำนิ้วโป้มือแน่ แล้วก็อันนี้ก็ดอกใหญ่ก็ได้อยู่ ห้าหกดอกอยู่จ้า เห็ดตะไคจ้าพี่น้อง ไปหาเปิดเบิ่งนำดากเขา ผู้เขาหาไปก่อนแล้ว หาลางเทื่อเขาก็เคลียร์ เขาก็ เห็ดมันก็กระเด็นไปนำใบไม้เนาะ จั่งซี้เขาก็บ่เห็น เฮาย่างไปทีหลังเฮาก็พอเก็บได้อยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งขมก็บ่พ้อพี่น้อง นี่ล่ะ ไปมาเช้านี่ก็เห็นหาอยู่ประมาณหกเจ็ดคนพู้นล่ะพี่น้อง บ้านละหารแหน่ บ้านแวงห้วยทรายแหน่จ้า หาหลายคัก นี่ก็เอาเห็ดมาให้เบิ่งล่ะจ้ามื้อนี้ ก็ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้พอแกงพอหายอยากเนาะ ก็หลังจากบ่ได้ขึ้นโคกขึ้นป่าหามาเป็นเวลาเกือบ 20 กว่าปีแล้วพี่น้อง ลองไปหาเบิ่ง กับหมานกับได้พอได้แกงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแกงออกมาเป็นสำเร็จรูป เป็นถ้วยตักใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องจ้า อันนี้เฮาก็นั่งพัก มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้า เดี๋ยวก็สิย่างเข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วหันมัก ก็อย่าลืมเด้อจ้า ซอยกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาแหน่เด้อจ้า เพื่อที่สิได้รับชมติดตามคลิปใหม่ๆจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย